สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guidegan game เล่นเกมกันภาษาพ่อลูก วันนี้อยู่กันในเกม คฤหาสน์วิปลาส ซึ่งเราจะมาแอบดูภาคเสริมใหม่กันว่า ค่ายสยามบอร์ดเกมกำลังจะแปลภาคเสริมตัวที่ สี่ ของคฤหาสน์วิปลาสนะ ซึ่งในชื่อภาษาอังกฤษก็จะชื่อว่า Sanctum of Twilight ในภาคนี้มีอะไรบ้าง ก็ จะมี map ใหม่ ห้า ใบ ห้า กระดาน อ่า ห้าแผ่นกระดานเนาะ แล้วก็มีนักสืบใหม่ สอง ตัว monster หนึ่งตัว แล้วก็จะมีการ์ด เล็กๆอีกเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวเราจะมาแอบดูกันว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งต้องขอบอกกันว่าอันเนี้ยเป็นการแปลเอง ไว้เล่นกันที่บ้าน ไม่ได้เป็นของ Official นะ ที่สยามบอร์ดเกมจะแปลนี้ ต้อง ใช้คำที่ดี แล้วก็ อ่านแล้วเข้าใจเล่นง่ายกว่านี้ แต่นี่เรามาแอบดูกันก่อนว่ามันจะมีอะไรบ้าง ก็ขอเริ่มจาก Common Item ก่อนนะ เดี๋ยวจะมาไล่ดูกันทีละใบ อันนี้คือ Common Item อันแรก ไม้เท้าซ่อนดาบ อาวุธหนัก คุณมีสิทธิ์แปลงผล แว่นขยายหนึ่งลูกเป็นดาว เมื่อโจมตีด้วยการ์ดใบนี้ คุณมีสิทธิ์พลิกการ์ดใบนี้ได้ ก็มันจะเป็นไม้เท้าซ่อนดาบ ซึ่งพอเราพลิกด้านหนึ่งปุ๊บ มันก็ก็คือชักดาบออกมาจากไม้เท้า ก็จะกลายเป็นอาวุธมีคมโจมตีสอง คุณมีสิทธิ์แปลงผล แว่นขยายหนึ่งลูกเป็นดาว เมื่อโจมตีด้วยการ์ดใบนี้ ก็ประมาณนั้น ต่อไป กริดเงินสนธยา อาวุธมีคม damage หนึ่ง เมื่อได้เวทโจมตีใส่ศัตรูสร้างความเสียหายเพิ่มหนึ่ง อันนี้ก็ เอาไปถือไว้เฉยๆนะสำหรับนักเวท ถือไว้ก็ยิงแรงขึ้น ยาแก้ปวด อุปกรณ์ action เป็น action นะ ทิ้ง damage คว่ำหนึ่งใบ และ horror คว่ำหนึ่งใบ จากนั้นทิ้งการ์ดใบนี้ อันนี้ก็ดีเลย ทิ้งทั้ง damage แล้วก็ horror นะยาแก้ปวด แต่ใช้ได้ทีเดียวเนาะ นกหวีดก่อกวน อุปกรณ์ รอบละครั้ง คุณหรือนักสืบอื่นในระยะมีสิทธิ์ทอยเต๋าใหม่กี่ลูกก็ได้เมื่อหลบหลีก monster ก็ตอนเล่นเกมนี้ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้หลบเนาะ แต่ถ้ามีก็ถือว่าดี ดีกว่าไม่มี <laughs> ย่ามใส่ของอุปกรณ์ไม่ได้รับผลกระทบเมื่อโดนบังคับให้ทิ้งอุปกรณ์ ยกเว้นคุณต้องการทิ้งเอง อันเนี้ยมันจะมีการ์ด ไม่ใช่สิ มันจะมีหลายครั้งเลยที่แบบนักสืบต้องโดนบังคับให้ทิ้งอุปกรณ์ ซึ่งบางครั้งเราก็จะเก็บไว้แต่ของดีๆอ่ะ แต่ถ้าเกิดมีย่ามก็ไม่ต้องทิ้ง เออ แหวนนำโชค อุปกรณ์ รอบละครั้ง คุณมีสิทธิ์ทอยเต๋าใหม่ คุณมีสิทธิ์ทอยเต๋าทั้งหมดได้ไหม เออ ดี ดีเลย รอบละครั้งแปลว่า แต่มันต้องบังคับว่าต้องทอยใหม่ทั้งหมดหรือเปล่า ไม่รู้จะเลือกได้ไหม จำไม่ได้เหมือนกันละ เออ ก็น่าจะต้องทอยใหม่ทั้งหมดนะ ถ้ามันบอกอย่างนี้ ถ้าผิดยังไงก็ช่วยแก้ไขกันด้วยนะ <laughs> รองเท้าที่เหมาะสม อุปกรณ์ ทอยเต๋าเพิ่มหนึ่งลูกเมื่อทดสอบปีก ก็ใส่รองเท้า แล้วก็วิ่งเร็ว ได้ทอยเต๋า เพิ่มตอนทดสอบปีก ประมาณนั้น นี่ อันนี้รองเท้าวิ่ง รองเท้าลิต้าเลย รองเท้านักวิ่ง อุปกรณ์ คุณมีสิทธิ์เคลื่อนที่ได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องเมื่อใช้ action เคลื่อนที่ เนี่ย ไม่ต้องใช้ลิต้าแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวใช้ใช้ลิต้ามันวิ่งเร็วขึ้น จากสองกลายเป็นสามเลยนะ <laughs> น่าจะโหด แต่ไปเจอฉากแคบๆมันก็ไรประโยชน์นะ <laughs> ฝุ่นผงพันธนาการ อุปกรณ์ action วางวงใส่เวทจองจำไว้บนพื้นในระยะ จากนั้นทิ้งการ์ดใบนี้ อ่า เวทจองจำ เดี๋ยวไปอธิบายอีกทีนะ ว่ามันคืออะไร หุ่นที่ดูเหมือนจริง อุปกรณ์ action วางวงใส่เวทจองจำไว้บนพื้นที่ยืนอยู่ จากนั้นทิ้งการ์ดใบนี้ อ่ะ อันนี้ก็เป็นเวทจองจำเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูเวทกันละกันเท่านั้น นี่ ภาคนี้มันจะมีเวทอยู่สองอัน ก็จะเป็นพันธนาการอันนึง ซึ่งไอเวทพันธนาการเนี่ย คือ action วางวงใส่เวทจองจำไว้บนพื้นในระยะ ไอเวทจองจำเนี่ย มันจะคล้ายๆกับว่าวางวงเวทไว้เวลาศัตรูเดินมาเหยียบวงเวทนั้น แล้วถ้าเกิดมันต้องเดินอ่ะ มันจะเดินไม่ได้ แต่ว่าวงเวทจองจำเนี่ยเราจะ ต้องเอาออก ก็คือเวลาเรากด วางวงเวทใช่ไหม มันก็จะมีโทเค็นอยู่อันหนึ่ง แล้วก็ไปวางไว้บนแผนที่ จากนั้นเมื่อมอนเดินมาอยู่ตรง ไอ้ โทเค็นวงเวทของเราอ่ะ เออ ก็เท่ากับว่ามันโดนขังอยู่ประมาณนั้น แล้วถ้าเกิดเราอยู่ในช่องเดียวกับมอนที่โดนวงเวทขังอยู่อ่ะ เราไม่จำเป็นต้องทดสอบหลบหลีก เราสามารถเดินผ่านมันได้เลย ก็คล้ายๆกับว่ามอนมันโดนขังอยู่ประมาณนั้น แต่เราใช้คำว่าจองจำ <laughs> มันฟังดูลิเกไปหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวมันจะมีด้านหลังด้วย เราค่อยมา spoil กันทีหลังนะ ว่า มันจะมีผลอะไรบ้างเพิ่มเติม ถ้าเกิดใครไม่อยากโดน spoil ก็ไม่ต้องดูช่วงท้าย เดี๋ยวเราจะข้ามไปดูอีกเวทหนึ่งต่อ อันนี้ อันนี้วางไว้ก่อน เวทอีกอันหนึ่งก็คืออันนี้ คอมมี่กรีดวิญญาณ พลังที่คุณร่ายออกมานั้นพุ่งออกไปอย่างแม่นยำ ก็ สอง damage เดี๋ยวอันนี้ก็ถ้าใครอยากดู spoil ว่ามันมีอะไรด้านหลังก็ค่อยมาดูตอนท้ายนะ วางไว้ก่อน โอเค ต่อไปก็จะเป็นอุปกรณ์ unique นะ ก็จะเป็นแหวนแห่งภาคี หลักฐาน สาวกแห่ง Silver Twilight Lodge จะต้องยอมเสียสละคานแซนฟอร์ด ซึ่งมันก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันจะมีเหมือนกัน ห้า ใบนะ ไอ ไอ ไอแหวนแห่งภาคีเนี่ย แล้วก็อันสุดท้าย รัดเกล้าสนธยา วัตถุโบราณ อัญมณีโบราณที่เปล่งประกายยามต้องแสง คุณรู้สึกว่ามันเป็นยิ่งกว่าเครื่องประดับธรรมดา ก็ มีเท่านี้ อ่า แล้วก็จะมีสถานะใหม่ ก็คือสถานะตึงเครียด stress ก็จะเป็นสถานะเนาะ อันเนี้ย หลังการทดสอบ ให้ลบผลเต๋าสำเร็จหนึ่งลูก ก็คือสมมุติเราได้ success สามดาว ก็โดนลบไปหนึ่งดาวเหลือสองดาวอ๋อออกจากผลลูกเต๋าของคุณเมื่อจบรอบทิ้งการ์ดใบนี้ ถือว่าโหดเลย ก็คือโดนลบไปหนึ่ง success อะแต่ว่ามันจบรอบก็ทิ้งอะนะ อันนี้เป็นสถานะไม่มีอะไรด้านหลัง โอเค จบ แล้วก็จะมีการ์ดเสียสติสองใบ ซึ่งถ้าเกิดใครอยากดู spoil ก็เดี๋ยวดูตอนท้ายนะ วางไว้ก่อน จากนั้นก็จะเป็น อ่า damage กับ horror เนาะเดี๋ยวเรามาดู damage กัน เฮ้ย เดี๋ยว ก็ ก็เท่านี้แล้ว <laughs> แล้วก็จะมีนักสืบอีกสองตัว เดี๋ยวไอ้ damage กับ horror แล้วก็ไอ้ด้านหลังการ์ดเวทกับอะไรนะ เสียสติเรามาดูกันตอนท้าย ก็จะมีนักสืบใหม่สองคนเนาะ ก็หาไม่เจอไม่รู้เอาไว้ไหนแล้ว เดี๋ยวเล่าเล่าไปแล้วกัน <laughs> ก็จะเป็นตัวผู้หญิงคนหนึ่งก็คือลิลิชาน ก็จะเป็นอ่า martial art เป็นประมาณนักหมัดมวยกังฟูอะไรประมาณนั้น เลือดเจ็ดสมองเจ็ด ก็เป็นสายโจมตีอะเนาะ ซึ่งก็จะมี skill ก็คือในขณะที่โจมตีด้วยมือเปล่า ถ้าเกิดสามารถโจมตีโดนมอนนั้นหนึ่งหรือมากกว่า ก็จะโดน damage เพิ่มไปอีกสองโอ้โหดเลยก็เท่ากับอย่างน้อยๆ ถ้าเกิดตีโดนอ่ะ มอนมันก็โดนสาม damage เลย เป็นอย่างน้อย เพราะว่าบวกเพิ่มอีกสองเลย ถือว่าโหดสำหรับสายมือเปล่าเนาะ แล้วก็อีกคนนึงก็จะเป็นชาลีเคน เป็นนักการเมือง เลือดห้า สมองเก้า เมื่ออยู่ในระยะของบุคคลอื่น คุณจะสามารถเปลี่ยนผลเต๋าจากหน้าแว่นขยายเป็นดาวได้ ซึ่งสามารถใช้ได้หนึ่งครั้งต่อการทดสอบ อืม ถือว่าดีไหม ถ้าเล่นคนน้อยๆ แล้วต้องไปคนเดียวไม่ดี เพราะว่ามันไม่ได้ใช้ประโยชน์จากความสามารถของตัวมันเลย แต่ถ้าเกิด เล่นกับเพื่อนสักสามสี่คน แล้วก็ยืนใกล้ๆกันหน่อยอะไรเงี้ย เออ มันก็จะได้รับประโยชน์จากความสามารถของมัน ซึ่งก็เปลี่ยนหน้าเต๋า ก็ถือว่าดีนะ ก็ ก็ดีในระดับหนึ่ง เออ แต่ว่าใช้ยากหน่อย อ่ะ ก็เป็นอันจบ ทีนี้ก็จะมาดู spoil ตอนนี้ spoil แล้วนะ มาดู spoil อะไรกันก่อนดี มาดู spoil ไอ้นี่ละกัน อ่า horror ว่าเป็นอะไรบ้าง ภาวะช็อกเล็กน้อย อ้า คุณหัวใจเต้นรัว หายใจไม่ทั่วท้อง แสดงผลทันที ไม่มีผลอะไร จากนั้นพลิกการ์ด อันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ มันก็จะเป็นสองอัน อันนึงก็ธรรมดา ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นของประจำภาค วิตกกังวล ความกังวลของคุณมากล้น คนคนหนึ่งสามารถทำอะไรกับความชั่วได้มากมาย แสดงผลทันที ติดสถานะตึงเครียด จากนั้นทิ้งการ์ดใบนี้ ต่อไปก็จะเป็น damage เนาะ บาดเจ็บเล็กน้อยแผลภายนอกทั่วไปแสดงผลทันทีไม่มีผลอะไรต่อพลิกการเป็นนี้ความลงอันนี้ก็ปกติต่อไปก็จะเป็นของประจำภาค ปวดเมื่อยบาดแผลที่ยังหลงเหลือความเจ็บปวดอยู่เป็นสัญญาณของการบาดเจ็บที่หนักแม้จะมองไม่เห็นก็ตามแสดงผลทันทีติดสถานะตึงเครียดก็สองอันเลยก็ทำให้ติดสถานะตึงเครียด เนาะ ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ละกันเสียสติ ก้าวร้าว คุณไม่เห็นด้วยกับคนเหล่านี้ พวกเขาทำให้เสียเวลาและทรัพยากรอันมีค่าไปต้องมีใครสักคนคัดค้านมิฉะนั้นอาจพลาดประเด็นสำคัญของการสืบสวนไป คุณเริ่มต้นแต่ละประโยคด้วยคำว่าไม่ คุณชนะและแพ้เกมตามปกติอันนี้ก็เล่นสองคนขึ้นไป ก็จะ ตอนเล่นกันโดนไปนี้ก็จะแบบน่ารำคาญหน่อยก็บอกเอ้ยต้องพูดไม่ก่อนนำหน้าประโยคทุกครั้งเลย <laughs> ตลกดีเวลาเล่น ต่อไป ผู้ติดตามของ Silver Lord คำสั่งของ Silver Twilight ต้องการข้อมูลและสิ่งประดิษฐ์ที่คุณพบ คุณไม่ได้ชนะเกมตามปกติอีกต่อไปแต่จะชนะเกมก็ต่อเมื่อการสืบสวนคดีนี้สำเร็จและคุณมีไอเทมอาวุธมีคมและไอเทมพิเศษไม่อย่างนั้นคุณจะแพ้เกม อันนี้ก็ เล่นปกติเนาะแต่ว่าต้องแบบพยายามเนี่ยเก็บของ ให้ได้ ก็ไม่ได้ทำให้เกมเสียรูปไปสักเท่าไหร่แม้จะแบบเสียสติไปแล้วก็ตาม เออ ต่อไปมาดู spoil กันต่อ อันนี้จะเป็นของเวทพันธนาการเนาะ ดูว่ามันมีอะไรบ้าง คุณตั้งสมาธิและกล่าวถ้อยคำของภาษาที่สาบสูญทดสอบหนังสือสามหากสำเร็จพลังไหลลงสู่พื้นดินโดยไม่ทิ้งร่องรอยไว้ไม่มีผลอะไรเพิ่มเติมหากล้มเหลวคำพูดจักเรียงใหม่ในใจของคุณคุณไม่เข้าใจสิ่งที่คุณเพิ่งพูดไปรับหนึ่งฮอเรอร์คว่ำ ต่อไปนะอันที่สอง คุณเพิ่มคาถาด้วยการเคลื่อนไหวของนิ้วที่ซับซ้อนทดสอบหนังสือสองหากสำเร็จคุณจะค่อยๆปล่อยมือโซ่ตรวนจะไม่หายไปไม่มีผลเพิ่มเติมหากล้มเหลวนิ้วของคุณบิดงออย่างเชื่องช้าและคลื่นพลังเวทมนต์จะหลุดพ้นจากมนต์สะกดติดสถานะมึนงง ต่อไป หมู่เวทปรากฏขึ้นบนพื้นตรงหน้าคุณกระพริบเป็นแสงสีน้ำเงินทดสอบหนังสือสามหากสำเร็จพลังที่เชื่อมต่อที่เชื่อมโยงสองแสง ช่วยในการสืบสวนของคุณคุณหรือนักสืบอื่นในระยะได้รับหนึ่งเบาะแส หากล้มเหลวลำแสงที่ไม่สม่ำเสมอจะปลุกความกลัวครั้งเก่าให้ตื่นขึ้นติดสถานะตึงเครียด ต่อไป สายตาของคุณเห็นผนังที่สว่างท่ามกลางแสงสีขาวต่อหน้าคุณทดสอบหนังสือสามหากสำเร็จคุณเดินทะลุผ่านกำแพงและเข้าใจเหตุผลได้รับหนึ่งเบาะแสหากล้มเหลวพลังที่เหลืออยู่จะดึงคุณไปข้างหน้าเคลื่อนที่ไปข้างหน้าหนึ่งช่องไปยังพื้นที่ที่วางวงเวทจองจำ แล้วก็อันสุดท้าย คาถาที่เปล่งออกมาก่อให้เกิดรอยวงเวทไหม้อยู่บนพื้นทดสอบหนังสือสามหากสำเร็จคุณรู้สึกทึ่งกับความแข็งแกร่งของร่างกายติดสถานะสมาธิ หากล้มเหลวคุณรู้สึกราวกับว่าความคิดนั้นสละอยู่ในความทรงจำได้รับหนึ่ง horror คว่ำ ก็ เน้นหนังสือเนาะ เออแต่ปกตินักเวทก็ต้องหนังสือเยอะอยู่แล้ว ต่อไป อ่าคมมีดกรีดวิญญาณเอามาดูกันมีอะไรบ้าง คมมีดแฝดของพลังงานบริสุทธิ์เจาะลึกเข้าสู่หัวใจของศัตรู monster ตัวนั้นได้รับ damage เพิ่มหนึ่งหน่วยอันนี้ก็เฉยๆ คมมีดเคลื่อนที่ในแนวโค้งย้อนกลับมาเฉือนเนื้อของคุณได้รับหนึ่ง damage คว่ำ <laughs> พลังที่พวยพุ่งออกมาจากนิ้วของคุณสร้างบาดแผลเวอะหวะไว้บนร่างกายของศัตรูได้รับหนึ่ง horror คว่ำจากนั้น monster ตัวนั้นได้รับ damage เพิ่มหนึ่งหน่วย อืม ก็ เมื่อได้เวทเสร็จแล้วคุณหวังว่าพลังของมันจะเพียงพอที่จะปกป้องคุณได้ไม่มีผลเพิ่มเติม อันนี้ก็ไม่มีอะไร ก็อันสุดท้าย คุณสูญเสียการควบคุมพลังงานเวทมนต์ที่มากล้นทำให้เส้นเลือดที่มือของคุณฉีกขาดเลือดที่ไหลออกมาสร้างความเสียหายเพิ่มคุณและนักสืบอื่นในพื้นที่เดียวกันได้รับหนึ่ง damage คว่ำจากนั้น monster ตัวนั้นได้รับ damage เพิ่มหนึ่งหน่วยต่อจำนวนนักสืบแต่ละคนที่อยู่ในพื้นที่เดียวกับคุณก็ไอ้วงเวทไอ้ไอ้คมมีดนี้ก็เฉยๆนะไม่จำเป็นต้องใช้อะไรก็ได้ ซึ่งภาคนี้จะมีฉากใหม่อยู่สองฉาก ฉากแรกก็จะอยู่ในงานเทศกาลเนาะ ซึ่งมันจะมี คล้ายๆกับรถแห่เออซึ่งไอ้รถแห่เนี่ยมันจะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆเลย ตามแผนที่ อันนี้เราก็ต้องแบบ นะไปเล่นดูเอาเองแต่ก็จะมีแบบว่ามันจะมีฉากแผนที่แล้วก็จะมีรถ แล้วตัวรถอ่ะมันก็จะเคลื่อนในแผนที่นั้นด้วยเออมันก็จะแปลกดีแล้วก็อีกฉากหนึ่งเริ่มต้นมา เราจะ ติดอยู่ในคุก พร้อมกับคนที่ติดอยู่ในคุกเยอะแยะมากมายเลยซึ่งฉากนี้เราต้อง เราต้องคุยอ่ะเออเราต้องคุยเพื่อที่จะหาเบาะแส ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มันก็มีบูด้วยไม่ใช่แบบน้อยๆเลยเออ ก็เอาเป็นว่า ไอ้ฉากที่ติดคุกอ่ะนอกจากค้นหาเบาะแสเราก็ต้องบูเยอะๆซึ่งเล่นหลายรอบแล้ว สารภาพเลยว่ายังหาฉากจบแบบสมบูรณ์แบบดีๆไม่ได้เลย ส่วนในฉากแรกอ่ะที่ อ่าเป็น งานเทศกาลแล้วก็มีรถแห่นะอันนี้คือถ้าเกิดเล่นคนน้อยอ่ะอาจจะ ลำบากนิดนึงเพราะว่ามันต้องแบบ คนนึงต้องคอยหาเบาะแส อีกคนนึงก็ต้องคอยตามรถแห่อะไรเงี้ย เออ ถ้าเกิดเล่นสองคน มันอาจจะตึงมือไปนิด ถ้าเกิดมีสักสามหรือสี่คนอาจจะแบบ เออ เบาแรงลงหน่อย เพราะว่ามันจะได้แบบไปกันเป็นคู่ๆนะ ก็คงจะเท่านี้สำหรับแอบดู ฉากเสริมใหม่ของคฤหาสน์วิปลาส ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเสริมที่สี่แล้ว โห ถ้าเกิดเล่นกันมาตั้งแต่ภาคแรก มันก็เสริมหนึ่ง เสริมสอง เสริมสาม เสริมสี่ โอ้ มันจะเป็นเกมที่แบบยิ่งใหญ่อลังการมากเล่นกัน แต่ก็ข้อเสียนิดนึงก็คือ บางที หา ถ้าเกิดใส่เสริมหมดเลยอะนะ บางทีมันจะแรนดอมมอนออกมาใช่ไหม ถ้าเราหาไม่เจอ เฮ้ย มันมอนมอนตัวไหนวะ มอนตัวไหนเนี่ย เออ บางทีก็แบบ ขี้เกียจหาแล้ว ก็เอาไว้เนี่ย ตั้งไว้ ให้รู้แล้วกันว่าเป็นมอนตัวนั้นนะ เออ ก็ แล้วอีกอันนึง อีกนิดนึงก็คือเวลามันสุ่มแผนที่มา ถ้าเกิดเรามีหลายแมปใช่ไหม หลายภาค เฮ้ย มันเอามาจากภาคไหนเนี่ย เอ้ย มันอยู่ตรงไหนนะ เออ ไอ้ตรงเนี้ย คือเราต้องวางเรียงให้มันเป็นระเบียบนิดนึง แล้วก็คอยสังเกตดูว่ามันสัญลักษณ์ของภาคไหน เออ แล้วก็ไปค่อยไปดู แต่ต่อให้มันบอกอย่างนั้นก็จริง แต่บางทีแมปมันคล้ายๆกันนะ แล้ว เอ้ย ต้องมาเที่ยวรื้ออยู่ มันก็ เออ จะเสียเวลานิดนึงตรงนี้ อืม ทำให้บางครั้งเวลาเราเล่นอ่ะ เราก็จะไม่ได้ใส่เสริมทั้งหมดหรอก แต่บางทีถ้าเกิดไม่ได้ใส่เสริมทั้งหมด ไอตัวละครที่อยากเล่นอ่ะ มันก็ไม่ได้เอาใส่อีกไง เออ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะใส่เฉพาะเสริมที่อยากเล่น แล้วก็เสริมตัวที่มีตัวละครที่เราอยากเล่น ก็แค่นั้น ไม่งั้นมัน มัน มันเยอะเกินไป เออ แต่ถ้าเกิดใครจัดระเบียบเทรได้ดี ก็ใส่หมดก็ดี เวลาเจอเวทเจอมอนเจออะไรมันก็จะได้แบบตื่นเต้นดีว่ามันจะได้ไม่ซ้ำซากจำเจ เพราะว่าเราเล่นกันมาหลายรอบแล้วในแต่ละฉาก เออ หลายๆครั้งมันก็ทำตามแบบเดิมไม่ได้อะ มันก็ต้องพลิกแพลงไปตามอีเวนท์ที่มันเกิดขึ้น โอเค ก็คงจะเท่านี้แล้ว ก็รอว่าสยามจะแปลออกมาเมื่อไหร่ และปีหน้าหลังจากตัวเสริมนี้แล้วยังมีตัวเสริมใหญ่สองตัว เป็นเสริมป่างูกับ อ่า น่าจะรถไฟแล้วมั้ง เออ แล้วก็คอยติดตามกันต่อไป วันนี้ขอบคุณมากที่รับชม สวัสดีครับ